โน๊ตวิเศษเซอร์ไพรส์ขอแพทริเซียแต่งงานดูเรียบง่ายแต่หวานชื่นสุดๆ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสาวแพทริเซียได้ปลูกต้นรักใหม่กับโน๊ตวิเศษ ซึ่งสาวแพทริเซียได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงแฟนหนุ่มโน๊ตวิเศษว่า คือแป๊บเดียวก็จะ 2-3 ปีแล้ว ดีกว่าที่คิดค่ะ ทุกวันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ คือหนูมองว่าทุกๆความสัมพันธ์ การมีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทางมันเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่มันอยู่ที่ว่าคนสองคนมากกว่าว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน และพร้อมสู้ไปด้วยกันมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นแฟนปกติค่ะ แต่ถามว่าหวานไหม เอาจริงๆก็ไม่หวานนะ หนูไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่ที่มุงมิง และเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ขี้อ้อน แต่หนูก็เห็นการกระทำของเขามาตลอดนะคะว่า เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย รวมถึงมีความเอ็นดูในตัวหนูมากๆ แถมยังชอบเซอร์ไพรส์ด้วย และล่าสุดในจีของหนุ่มโน๊ตวิเศษก็ได้เผยภาพคู่สาวแพทริเซียและระบุข้อความว่า The Next Chapter of Our Lives 2 มิถุนายน 2022 ท่ามกลางความยินดีของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และคนแวดวงไฮโซนั้นแห่ยินดีกันทั่วหน้า